ที่ห้องประชุม 221 ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายประเมศ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา มอบหมายให้นางสาววิภาวดี วงศ์บริสุทธิ์ ผู้อำนวยการส่วนอำนวยการรักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อม การจัดงานเทศกาลพัทยาฮาโลวีน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เนื่องด้วยเมืองพัทยาร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการ Walking Street พัทยากำหนดจัดงานเทศกาลพัทยาฮาโลวีนในวันที่ 31 ตุลาคม บริเวณถนนคนเดิน Walking Street และเคปดารารีสอร์ท วัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว สร้างรายได้หมุนเวียนให้กับเมืองพัทยา และภาพรวมของประเทศ ดึงดูดให้ผู้คนมาเยือนและใช้จ่ายในพื้นที่ ก่อให้เกิดรายได้สะพัดให้กับผู้ประกอบการต่างๆ เช่น โรงแรม ร้านค้า ร้านอาหาร การขนส่ง อีกทั้งเป็นการเพิ่มกิจกรรมใหม่ๆ ให้กับเมืองพัทยาและดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ เพื่อยกระดับภาพลักษณ์เมืองพัทยาในการเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความหลากหลาย ในการนี้เมืองพัทยาจึงเชิญชวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ เพื่อให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้